โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้มาโจเกม Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี สิบสาม มั้ง <laughs> น่าจะ อี พี สิบสาม แหละ อ่า วันนี้เราจะมาทำ นี่ เห็นไหม เราเตรียมอ้อยไว้แต่นานเลยแหละ เออ เรายังไม่ได้ให้ดูเลย อ่า เตรียมอ้อยไว้นานเยอะเดี๋ยวยังไม่ดูเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วว่าเอาถ่านไว้กองนึง โอเค เราจะทำคาดาสกัน โอเค แบบนี้เร็วกว่าเยอะ อ่ะแล้วก็ปุ๊บ โอเค น้องสัตว์ล่ะ เออโอ้นี่ไงน้องสัตว์เรามีสามสิบอัน ความจริงนั่นแล้วว่าเราจะมาเนี่ยทำตัวเออไม่เราจะมาออกสำรวจนะ มีใครก็ไม่อยู่ บอกมาแล้วก็ไม่ได้แล้วก็ไม่อยู่ เหมือนกันนะ แล้วว่าแค่นี้น่าจะพอแหละ หนังสือ ไม่เป็นไรหรอก เรามีมาเยอะ เออ มีแค่สิบอันเหรอ อ่ะ เฮ้ย เจ้ยทำไมหมดเร็วแบบนี้ ทำไมหมดเร็วจัง อืม แล้วก็ออกซิเดียน ออกซิเดียนสี่อัน โอ้ ครบพอดีเลย แล้วก็เพชรหนึ่งอัน อืมเพชร เพชรหนึ่งอัน เดี๋ยวเราลองไปดูกล่องนู้น อืมฮึฮึจุ๊บจุ๊บปั๊บ นี่ไงเมียนเดียว มีเมียนเดียว เฮ้ย มีเดียวเหรอ โอ้จริงด้วยมีเดียว มีเดียว มา เรานึกว่าเรา ฆ่าสัตว์ไปเยอะอยู่นะ เออแล้ววัวล่ะ ไอ้วัดเดอะวัวไอ้วัดเดอะวัว วัวหายไปไหนวัวหายไปไหน เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนว่ามีไหม อืมตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี แสดงว่าเราต้องฆ่าวัวซะแล้ว ต้องเลี้ยงวัวตอนนี้ เราต้องเลี้ยงวัว I am เลี้ยงวัว โอเค แค่นี้แหละ อ่ะ วัวเราเหลือกี่ตัวเนี่ย อ๋อทำไมแกะเราเหลือตัวเดียว ใช่ใช่ใช่แกะเหลือตัวเดียวไหนล่ะประตู เกลือวัว เลี้ยงวัว วัว โอเค ไก่ทำไมเหลือตัวเดียว อ่า ต้องให้ข้าวมันเยอะๆ แล้วเราก็รอไป แล้ว มันมีอันไหนนะ อืม เดี๋ยวเราครับตัวอินชาร์จก่อน แล้วก็นอนด้วย I want the วัว I want the วัว อือฮึอ้าวตัวอินชาร์จ ใช่อะไรอ๋อ ใช้เพชรสองอันเหรอ นึกว่าใช้เพชรอันเดียว จุ๊บโอเค อืมฮึมฮึมฮึมปรับนอนยังไม่ได้ เนาะยังไง เย็นได้เย่เย่ เย่นอนได้แล้ว เราจะเอาวางไว้ตรงไหนดี ไอ้วัดดูวางไว้ตรงไหนดี นี่ มีทำไมต้องมีนี่ด้วย นี่ ปักรถเหรอ นี่เราก็ปักไว้เฉยๆ ปักยังไงเราก็ไม่นี่อยู่ดี เพราะว่าเราก็เจอ Creeper I am the Creeper แล้วก็เจอน้องเขียว I am the น้องเขียว นี่ไงไม้ก็ดรอปดังนะ จ้ะ นี่มาเย่ เราจะเอาไว้ตรงไหนดี อืม มาตรงนี้เนาะ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ นี่ไง มันเลเวลสามสิบหรือยังนี่ นี่เพิ่งเลเวลยี่สิบเอง เพิ่งเลเวลยี่สิบ บัวอยู่ตรงไหน นั่นไง ไอวัดเดอะวัว ไอวัดเดอะวัว ไปซะ อืม เก็บมาปิ้งก็แล้วกัน ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไม่ได้ยิน ทำไมไก่พูดได้ทุกคน หมูจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร อืม เราต้องหาฆ่าสัตว์ แถวนี้แหละ หมูจ๋า สวัสดีจ้าหมู ไปจ้ะ โอเค เราไม่ค่อยแกะ พวกแกะ เอาเอาคนเออ ปล่อยข้าได้แล้ว โอเค นี่ได้ตัวใหญ่แล้ว แล้วว่าเรา ไปซะ หมู เจ้าหมู ทำไมตอนนี้ร้อนจังเลย มันก็ต้องร้อนสิเพราะว่าเรายังไม่เปิดพัดลมเลย เย่ แกจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ฮึฮึฮึ นี่ นี่ไงแกะ โอ้ ไก่ เฮ้ยนายฆ่าแม่ฉันทำไม ขอโทษทีเจ้าไก่ คนอะไรคุยกับไก่ได้ โอ้อัศจรรย์ อืม นี่ ใส่ไปเลยเราขี้เกียจ อันนี้ แกะจ๋า ทำไมแกะตกทีเดียวแล้วอันนี้เลย แกะจ๋า โอเค วิ่งนะแกะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บแบบนี้ดีกว่า ฮึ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  มีม้าด้วย แล้วเราต้องไปประสบอุบัติเหตุม้า ยา เรียบร้อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฮึฮึฮึ แล้วว่าอีก น่าจะเป็นสอง อี พี นะครับผม ในการทำ เอาหนึ่ง เฮ้ย เราตั้งนานได้อันเดียวโหโหโห โอเค โอเค ไม่เป็นไร จุ๊บ เหนื่อยใจ กับตัวเอง อ่ะ ครับตัวครับมา โอ้หมดพอดีเลย จุ๊บ เดี๋ยวเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสอง เพิ่มมาสองอันเหรอ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แล้วว่าวางครบนี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้า เหลืออีกห้าอัน โอ้ไม่นะ ม้า ม้าเขากำลังกินอยู่ ม้ากำลังกินหญ้าอยู่นี่ ทำไมไปฆ่าเขานี่ โอเคครับทุกคน มันได้ อ่านมาได้สิบสองนาทีละ เพราะว่า น่าจะ อี พี หน้าแหละ ใช่ เราต้องรอ วัวโตด้วย นะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย